ภูเก็ตดิ้นรนช่วยตัวเองก่อนอดตาย <laughs> หัวข้อนี้อ๊อฟตั้งเอง <laughs> ก็ไม่ง้อแล้วไงไม่รอส่วนกลางแล้ว ตอนนี้เริ่มมีข่าวมาแล้วภูเก็ตจะหาทางทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองซึ่งส่วนตัวออฟเชียร์คือออฟคิดของออฟเองโมเมมั่วๆว่า บอกไปเลยส่วนกลางอย่าจุ้นเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองรายได้การท่องเที่ยวที่ภูเก็ตเคยได้เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ2ของประเทศรองจากกรุงเทพซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวที่ภูเก็ตได้เนี่ย 450,000 ล้าน ก็ตั้งประเทศเล็กๆได้เลยอันนี้ไม่ได้ส่งเสริมนะแค่เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆ จริงๆแล้วแค่จังหวัดภูเก็ตอย่างเดียวก็อยู่ได้ไม่ต้องง้อแล้วก็ถ้าภูเก็ตจะเปิดก็ทำได้ไม่ยากวงเล็บถ้าส่วนกลางไม่จุน แล้วก็ไม่เอาความกังวลของคนนอกซึ่งไม่ได้มารับรู้อะไรด้วยแต่ว่าปิดกั้นอะไรเงี้ยนะภูเก็ตก็เปิดก่อนเองเลยไม่ต้องรอประเทศเปิดคือคำว่าเปิดของออฟในที่นี้คือ ไม่กักตัว หรือว่ากักตัวแค่2วันรอผลตรวจเท่านั้นถึงจะถือว่าเปิดถ้ายังกักอยู่ถึงแม้จะ10วันก็ตามถือว่ายังไม่เปิด การกักตัวเป็นอุปสรรคมากนักท่องเที่ยวคนไหนรู้ว่ามีการกักตัวเขาก็ไม่อยากมาเพราะว่าเวลาเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นเรื่องเวลานี้สำคัญกว่าเงินซะอีกนะคือถ้ามีการกักตัวไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนเขามาฉะนั้นภูเก็ตเปิดก่อนเองได้เลย มีสนามบินของตัวเองอยู่แล้วด้วยใช่ไหมปิดสะพานไปเลยไม่ให้คนในไม่ให้ออกถ้าเกิดจะเข้ามาคือบินเข้ามาอย่างเดียวก็แน่นอนเพราะว่าควบคุมได้ก็คือเขาเคยมีข่าวว่าเขามีการตรวจโควิดที่สนามบินเลยใช่ไหมไม่เหมือนคนลงที่สุวรรณภูมินะใครลงก็จะรู้ว่ายังไม่ได้ตรวจโควิดเลยไปตรวจตอนที่ไปกักตัวถึงจะตรวจของเราไม่ยอมจ่ายค่าตรวจให้นักท่องเที่ยวไงคือให้เขาจ่ายเองก็ได้แต่ว่าสนามบินเราเท่าที่รู้นะอาจจะจำผิดก็ได้ก็คือไม่มีการตรวจโควิดที่สนามบิน หรืออาจจะมีแต่อ๊อฟไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่เคยได้ยินมาเหมือนจะไม่มีคือเอาเป็นว่าให้คนลงทางเครื่องบินอย่างเดียวเสร็จแล้วก็ตรวจโควิดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องกักหรือกักเพื่อรอผลตรวจไปนั่งรอที่โรงแรมสักวันนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็โอเค คือชะตาชีวิตของคนบนเกาะเนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลางทำไมทั้งที่คู่แข่งของภูเก็ตเนี่ยคือพวกประเทศที่เป็นเกาะทั้งหลายเนี่ยนะเขาเปิดไปก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว ส่วนใหญ่ก็เปิดไปตั้งแต่กรกฎาแล้วแล้วเขาก็คุ้มด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เที่ยวพวกทะเลทั้งหลายเนี่ยก็เป็นกลางแจ้งที่พักก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นรีสอร์ทซึ่งอยู่ห่างกันอยู่แล้วคือมันทำได้แต่ว่าเราเนี่ยไปติดที่อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมภูเก็ตเองก็การติดโควิดแทบจะไม่มีมันเหลืออยู่แค่อย่างเดียวคือมีคุณหมอท่านหนึ่งเคยมาตรวจคนภูเก็ตประมาณ 1,000 คนแล้วบอกว่าไม่คุ้มลุยตรวจไม่คุ้มเพราะว่าค่าตรวจคนละ 2,000 แต่ว่าตรวจ 1,000 คนเสียไปตั้ง2 ล้านเจอคนติดเชื้อแค่คนเดียวจริงควรจะดีใจนะเจอคนติดเชื้อแค่คนเดียวกลับกลายเป็นว่าเสียดายที่เจอติดเชื้อแค่คนเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวข่าวนี้เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับแล้วเขาจะทำกันยังไงแต่ออฟเสนอนะว่าส่วนกลางอย่าจุ้นภูเก็ตเปิดเองก่อนเลยได้คนอื่นไม่ต้องมากังวลแล้วก็เราก็ระดมการแพทย์มาเลยจังหวัดข้างเคียงหรืออะไรเพราะว่าถ้าภูเก็ตเปิดแล้วการติดเชื้อไม่เพิ่มเนี่ยนะ จังหวัดอื่นทำตามได้ใช้วิธีกั้นอาณาเขตเหมือนกันเลย แต่เราอย่าไปตั้งนะว่าจะต้องไม่มีติดเชื้อเลยอ่ะก่อนหน้านี้คือทางผู้ว่าเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้บอกว่าจะไม่ให้มีติดเชื้อเลย เป็นไปไม่ได้เราต้องตั้งไว้คือนักธุรกิจมหาเศรษฐีของไทยคนหนึ่งเขาเคยพูดว่าเราตั้งไว้สัก 5% แต่ว่าติดเชื้อแล้วรักษาได้ใช่ไหมการแพทย์เราเก่งอยู่แล้วนี่ ฉะนั้นระดมการแพทย์มาเลยติดเชื้อก็รักษาจบแล้วก็ส่วนอื่นของประเทศก็จะได้ดูภูเก็ตเป็นตัวอย่างครับอันนี้คือเสนอมารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ ภูเก็ตกำลังถกกันอยู่ว่าวางกลยุทธ์กอบกู้การท่องเที่ยวเล็งเพิ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นออฟว่าถ้าเราทำอย่างที่ออฟบอกเนี่ยนะมันจะกลายเป็นเหมือนเดิมได้เร็วมาก อ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่ทำอย่างที่ว่านั้นอย่างเดียวที่บอกว่าปิดเกาะแล้วก็ตรวจโควิดที่สนามบินไม่ต้องกักตัวอยู่แต่ในนั้นแล้วก็ระดมการแพทย์มาเยอะๆแล้วก็เพิ่มอีกอันนึงคือให้โปรโมชั่นนักท่องเที่ยวด้วยคือใครเข้ามาปุ๊บถ้าติดโควิดนะจ่ายให้เลย100,000เป็นการการันตีเลยว่าปลอดภัย ครับก็มีบุคคลสารพัดตำแหน่งเลยนะมาจากส่วนกลางซะหลายคนเลยนะซึ่งเอาว่าเอาคนท้องถิ่นเขาคิดของเขาเองกันเลยดีกว่านะ ก็มาประชุมกัน รวมถึงมีภาคเอกชนของจังหวัดภูเก็ตนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภูเก็ตนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ผู้ว่าก็บอกว่าจังหวัดภูเก็ตมีความตั้งใจผู้ว่ายังอยากจะให้ไม่ติดเชื้ออยู่อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า ภูเก็ตมีความตั้งใจที่จะผลักดันให้เกิดความสมดุลของมาตรการสาธารณสุขและการเดินต่อของเศรษฐกิจก็คิดว่าประชุมช้าไปหน่อยเพราะว่านี่มันธันวาแล้วอะน่าจะทำตั้งแต่เนี่ยจริงๆตุลาเนี่ยนะคือใครจะหาว่าแบบว่าค่อนขอดชอบประชดก็คือออฟอ่านข่าวมาเยอะไม่พูดได้ไงล่ะคนมันรู้ข้อมูลตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่พูดแล้วจะมาอ่านข่าวไปทำไมอะคือตั้งแต่ตุลาแล้วอะที่เราตั้งใจจะเปิดน่ะเสร็จแล้วก็ติดอะไรเทศกาลอะไรสักอย่างสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดน่ะ ก็คือควรจะประชุมกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มเปิดตั้งแต่พฤศจิกาแล้ว เหมือนว่าช้าช้าคือเหมือนรอเขาช่วยแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ช่วยก็เลยตอนนี้เลยต้องมาเริ่มทำเองแต่ช้า อ๋อตอนนั้นเรายังคิดจะเชิญชวนเนี่ยว่ามีความพยายามจะเชิญนักท่องเที่ยวชาวไทย และชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย คือหวังคนที่อยู่ในประเทศก่อน ให้เดินทางเข้ามาที่ภูเก็ตกำลังได้ผลเป็นที่น่าพอใจโดยประมาณตัวเลขนักท่องเที่ยวในประเทศที่เดินทางมาภูเก็ตเดือนพฤศจิกายนประมาณ 200,000 คน ของเดิมเคยได้เดือนหนึ่งประมาณล้านกว่าคนนะเพราะว่าทั้งปีมี14ล้านคนใช่ไหมที่เคยอ่านข่าวไปก็เดือนหนึ่งล้านกว่าคนนะเพราะว่าเรากังวลเรื่องของโควิดนะอันนี้เอาพูดเองกลุ่มนักท่องเที่ยวในประเทศจึงเป็นกลุ่มเดียวที่เราหวังได้ ครับประเทศไหนเขาก็ทำกันแบบนี้ที่ผ่านมาคือราคาบัตรโดยสารเครื่องบินที่มาภูเก็ตมั้งมีราคาที่สูงมากวันหยุดยาวมีราคาสูงเกินไปทำให้นักท่องเที่ยวในประเทศไม่เดินทางเข้าภูเก็ต คือการเดินทางก็ไกลด้วยเพราะจากสนามบินเข้ามาในเมืองก็สัก45นาที ก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าสมุยหรอกอันนั้นหลายชั่วโมงมากกว่าจะไปถึงสมุย <laughs> หมายถึงว่าถ้ามาจากสนามบินสุราษฎร์นะการประชุมหารือในวันนี้จึงจำเป็นต้องหาทางออกเรื่องราคาตั๋วเครื่องบินที่สูงและเอกชนได้มีการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเพื่อปรับสมดุลกลไกตลาดอ๋อการบินไทยมาประชุมด้วยนี่แล้วการบินไทยจะคิดตั๋วถูกๆไหมอ่ะ ครับประเด็นแรกคือหวังพึ่งในประเทศ หวังไม่ค่อยได้นะเอาคิดว่านะหวังไม่ค่อยได้ประเด็นที่2คือ เราเห็นแล้วว่าการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศฝ่ายเดียวไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจหลุดพ้นจากกับดักได้จึงจำเป็นต้องเพิ่มต่างชาติจากการประชุมวันนี้เพื่อหาทางออกให้ภูเก็ตมีเที่ยวบินตรงจากต่างประเทศโดยขอให้ทางการบริษัทการบินไทยพิจารณาภูเก็ตเป็นวันก่อนมีคนมาถามนะมีเที่ยวบินตรงจากต่างประเทศมาภูเก็ตไหมไม่ผ่านสุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ย จากข่าวนี้เหมือนยังไม่มียังไงไม่รู้นะ เหมือนเขากำลังพยายามจะให้มีเฉยๆการบินไทยพิจารณาจุดหมายภูเก็ตเป็นปลายทางโดยเฉพาะจากเมืองใหญ่แฟรงก์เฟิร์ตโคเปนเฮเกนก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพ คือจะมาแวะภูเก็ตก่อนเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยเหรอโดยเส้นทางบินที่เสนอคือแฟรงก์เฟิร์ตภูเก็ตกรุงเทพ อ้าวการบินไทยไม่ใช่บินตรงแล้วนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะต้องมาแวะภูเก็ตก่อนนะ <laughs> แล้วค่อยไปต่อกรุงเทพนะโคเปนเฮเกนภูเก็ตกรุงเทพ ครับคือการบินไทยเขาก็ได้แต่2เมืองนั้นแหละเพราะว่าเที่ยวบินที่เขาทำตัวเป็นเที่ยวบินพิเศษตรงเนี้ยเขาก็บินไปแค่สัก3เมืองในยุโรปเองอ่ะก็คือแฟรงก์เฟิร์ต โคเปนเฮเกนกับลอนดอนแค่นั้นเองแหละเขาก็ทำได้แค่นี้นะ แหมค่อนขอดตลอดเพราะรู้ข้อมูลเยอะไงไม่ให้พูดได้ไง พบว่าความต้องการการเดินทางของคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยยังคงมีการอยากเดินทางอยู่จริงเขาอยากอยู่แล้วครับแต่ว่าเงื่อนไขเยอะพิธีกรรมเรื่องมากใช่ไหมการขอ COE ซื้อประกันจองโรงแรมกักตัวมันยากคือถ้าเกิดว่าไม่มีพิธีกรรมจากส่วนกลางพวกนี้มาคั่นเนี่ยนะคนเข้ามาตั้งเยอะอยู่แล้ว เขาจะมีการพูดถึงในนี้ไหมยังคงมีความต้องการถึงแม้จะมีการกักตัว14วันก็ตามเงินยังมีอยู่แหละแต่ว่าคนจะเข้ามามันจะน้อยเพราะว่ากักตัว14วันต้องเป็นคนอยู่ยาวถึงจะคุ้ม และจำนวนผู้เดินทางนั้นแม้จะไม่มากเหมือนก่อนระบาดแต่มีสัญญาณที่ดีเชื่อว่าหากมีเที่ยวบินบินตรงอย่างชัดเจนจำนวนนักเดินทางจากต่างประเทศจะเพิ่มขึ้นได้ตามจำนวนที่สอดคล้องกับความสามารถในการรองรับของแต่ละเที่ยวบิน เพราะว่าตรงนี้ไม่ถูกจุดนะเขาพูดเหมือนกับว่าถ้าเรามีบินตรงเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นไม่ใช่นะคือถ้าเราเลิกกักตัวหรือลดวันกักตัวลงเนี่ยถึงจะมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นกลายเป็นว่าเขามองว่าคนมาน้อยเพราะว่าไม่มีเที่ยวบินบินตรง อย่างเงี้ยเหรอ มันผิดจุดอีกแล้วนะไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปว่าเดือนตุลาเขาบอกว่าต้องไม่มีคนติดเชื้ออันนั้นก็ผิดมาแล้วรอบนึงนะ อันนี้ก็จะผิดอีกรอบนึงหรือเปล่า ก็บอกว่านายกมีความห่วงใยอยากให้มีเที่ยวบินตรงเข้ามาที่ภูเก็ตเพิ่มขึ้นจากต่างประเทศเพื่อเป็นการกอบกู้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในภาวะวิกฤตเนี่ยก็คือเราจะหาสารพัดวิธีเลยโดยที่มีข้อแม้เดียวคือไม่ลดวันกักตัว แล้วเราคิดว่าการมีเที่ยวบินตรงมาที่ภูเก็ตเลยจะช่วยให้มีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นก็คงเยอะขึ้นอีกจิ๊ดนึงอะครับเพราะเที่ยวบินนึงก็ขนคนได้แค่ไม่กี่ร้อยคนเองนะ แล้วคณะรัฐมนตรีก็ให้กระทรวงต่างประเทศสามารถอนุมัติวีซ่าได้จากทุกประเทศโดยที่ไม่ติดกรอบเงื่อนไข ก่อนหน้านี้คือที่บอกว่าจัดประเทศเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงว่าวีซ่าชนิดนี้เฉพาะประเทศเสี่ยงต่ำเท่านั้นอันนี้เฉพาะประเทศเสี่ยงสูงไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ประกอบกับการผ่อนปรนเรื่องการออกวีซ่าที่ลดความซับซ้อนและเอื้อต่อการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วก็คือเรื่องมากในตอนแรกเสร็จแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าขายไม่ออกก็เลยคือเหมือนว่าลดราคาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือแต่ระหว่างที่เรามัวแต่เรื่องมากอยู่เนี่ยก็เราก็เสียหายไปเยอะเราเสียโอกาสไปเยอะ มาย่อที่ย่อหน้านี้ทางกระทรวงต่างประเทศได้ประสานงานกับสถานทูตและสถานกงสุลทุกแห่งที่จะสร้างความเข้าใจและข้อมูลที่ถูกต้องให้ชาวต่างชาติได้ทราบรวมถึงปรับเงื่อนไขให้การเข้าประเทศมีความเป็นไปได้อันนี้นะ อ๊อฟต้องบอกว่าการตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่สถานทูตนะ โอเคเพราะเราถามบ่อยช่วงนี้โอเคแต่ว่าการประชาสัมพันธ์ยังไม่ค่อยจะดี เพราะว่าไอ้เรื่องของเงื่อนไขวีซ่าเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไปแอบเอาไว้ลึกๆเขาควรจะมาประกาศทางหน้าแรกของเว็บไซต์หรือว่าทาง Facebook อะไรเงี้ยคือมีบ้างนะอย่างของเยอรมนีมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ทำก็คือการประชาสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดี ก็นักท่องเที่ยวคงต้องหาข้อมูลกันเยอะบางคนแบบอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือควรจะประชาสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ เส้นทางการบินระหว่างประเทศเนี่ยการบินไทยก็ได้เริ่มทำการบินระหว่างกรุงเทพกับเมืองหลักในทวีปยุโรปและออสเตรเลียโดยทำการบินตั้งสัปดาห์ละ1เที่ยวบิน ส่วนข้อเสนอจากภาคเอกชนของภูเก็ตที่จะให้การบินไทยบินจากเมืองหลักในยุโรปเข้าภูเก็ตนั้นเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจคือเราไม่ได้เพิ่มเที่ยวบินจากต่างประเทศเข้าภูเก็ตแต่เราใช้วิธีการให้มาแวะภูเก็ตก่อนเข้ากรุงเทพฉะนั้นคนที่เข้ากรุงเทพเขาก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักนิดนึงให้คนที่จะลงที่ภูเก็ตลงเครื่องไปให้หมดก่อน ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลารอนานแค่ไหน ก็คือการประชุมครั้งนี้ส่วนใหญ่จะยุ่งเรื่องเที่ยวบินอย่างเดียวเลยก็คือเรามีความพยายามสร้างให้เกิดเที่ยวบินตรงเข้าประเทศไทยจากหลายเมืองในยุโรปเป้าหมายแรกคือภูเก็ตคือมาแวะภูเก็ตก่อนที่จะเข้าเดินทางเข้ากรุงเทพเชื่อว่าสอดคล้องกับความต้องการของผู้โดยสารส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของภูเก็ตเช่นกลุ่มสแกนดิเนเวียและยุโรปเช่นเยอรมันหรือสวิตเซอร์แลนด์ครับคนที่จ่ายค่าตั๋วการบินไทยต้องรู้นะว่าจ่ายค่าตั๋วแพงขึ้นกว่าเจ้าอื่นเขาแต่ว่าจะต้องมานั่งรอคนลงเครื่องไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องที่ภูเก็ตก่อน ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ แล้วก็เราก็หวังได้แค่นี้ครับตอนนี้เรามี ALQ ที่ภูเก็ตแล้ว 3,000 ห้องแต่ปัจจุบันมีการใช้แค่ไม่ถึง 20 ห้องการเพิ่มเที่ยวบินตรงจากต่างประเทศจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจของภูเก็ตโตได้อย่างช้าๆส่วนประเด็นเที่ยวบินในประเทศที่ราคาสูงเกินไปนั้นทางบริษัทลูกของการบินไทยก็จะเพิ่มเที่ยวบินให้อีก3เที่ยวบินทำให้มี8เที่ยวบินต่อวันทำให้กลไกราคามีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นหรอ low cost เจ้าอื่นเขาก็มีไม่ใช่เหรอตรงไหนที่ทำให้ราคาสูงขึ้นคือหรือสูงขึ้นเฉพาะบริษัทลูกของการบินไทยอย่างเดียว จริงๆแล้วเป็นที่น่าสังเกตว่าเรามีโปรโมชั่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับก็คือเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมซึ่งจะออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ด้วยนะก็จะน่าจะทำให้ราคาตั๋วไม่สูงอยู่แล้วไม่ใช่หรือ กลายเป็นว่าการประชุมครั้งนี้คือเอาแต่เรื่องของตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวเลย ก็เอาเป็นว่าเรามาดูกันว่าภูเก็ตเขาจะดิ้นรนกับของตัวเองได้แค่ไหนนะในขณะที่ประเทศคู่แข่งเนี่ยอย่างที่อ๊อฟบอกไปแล้วว่าเขาเปิดแบบ fully เลยนะแถบแคริบเบียนเนี่ยเป็นหมู่เกาะทั้งหลายเนี่ยเขาเปิดแบบ fully เลยให้ snowbird คือชาวยุโรปเขาได้ไปหนีหนาวกัน แล้วก็เขายังมีประกันฟรีให้อีกด้วยนะประกันคุ้มครองโควิดใช่ไหมแล้วก็ในขณะที่ประเทศหมู่เกาะอีกหลายประเทศเขาก็เริ่มเปิดกันโดยที่เอาแค่ใบตรวจโควิดเท่านั้นเองถ้าบางประเทศยังเข้มงวดอยู่ก็คืออย่างมากก็กักแค่5วันจบ ครับแต่ว่าประเทศที่เคยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทางทะเลอันดับต้นๆของโลกตอนนี้ก็คือยังคงประชุมกันเรื่องการจัดเที่ยวบินตรงได้แค่นั้นเองแล้วเขาไม่มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้แล้วหรือนี่คือธันวาคมแล้วนะครับที่เราบอกว่าการมาหารือแบบนี้มันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมหรือก่อนหน้านั้นคือจริงๆแล้วคู่แข่งเขาเปิดกันอย่างดูไบอย่างเงี้ยประเทศทะเลทรายอย่างเงี้ยเขาเปิดตั้งแต่กรกฎาแล้วนะจริงๆอ่ะเราควรที่จะตื่นตัวกว่านี้จริงๆควรจะประชุมตั้งแต่กรกฎาแล้วหรือก่อนกรกฎาอีกนะถ้าเราตื่นตัวกันจริงๆเนี่ยนะคือเราเหมือนกับว่าให้ความกลัวมันครอบงำมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ถึงเพิ่งจะคิดได้ตอนช่วงที่เป็น high season เดือนที่มีรายได้สูงที่สุดของปีถึงเพิ่งกำลังจะมาประชุมกัน ส่วนโมเดลที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือออฟก็ได้พูดมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือเอาพูดไปตอนแรกแล้วอาจจะเพิ่มอีกนิดนึงว่าโอเคถ้าบอกว่าเปิดรับทุกประเทศไม่ต้องกักตัวเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องเริ่มจากประเทศที่เสี่ยงต่ำแล้วไม่ต้องกักตัวก่อนก็ได้ใช่ไหมจริงๆทำแค่นี้เองก็สามารถมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะได้แล้วแต่กลายเป็นว่าอย่างที่บอกอะมาหารือในอีกเรื่องนึงแทนที่จะมาหารือเรื่องการลดวันกักตัวเฉพาะภูเก็ตส่วนกลางไม่ต้องจุ้นอะไรเงี้ยนะครับฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ